คุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวเองกำลังยืนอยู่กลางพายุลูกใหญ่ พายุที่โหมกระหน่ำเข้ามาใส่คุณอย่างไม่ปราณี ความรู้สึกเหล่านั้น ทั้งความเหนื่อยล้า ความท้อแท้ ความผิดหวัง มันถาโถมเข้ามาจนคุณแทบจะยืนไม่อยู่ คุณพยายามอย่างหนักที่จะเข้มแข็ง พยายามที่จะสู้ พยายามที่จะปกปิดความอ่อนแอทั้งหมดเอาไว้ เพราะคุณกลัว กลัวว่าถ้าใครเห็นว่าคุณอ่อนแอ เขาจะมองว่าคุณด้อยค่า เขาจะตัดสินคุณ ผมเข้าใจดีเลยครับ ความรู้สึกนั้น ผมเองก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ผมเคยพยายามที่จะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เป็นคนที่แข็งแกร่งตลอดเวลา จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมล้มลง ล้มลงอย่างไม่เป็นท่า ล้มลงจนลุกไม่ขึ้น ผมรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในโลก แต่ในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดนั้นเอง ผมก็ได้เรียนรู้บางอย่าง ผมได้เรียนรู้ว่า ความอ่อนแอไม่ใช่สิ่งที่น่าอับอาย ความอ่อนแอไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราด้อยค่าลง ความอ่อนแอต่างหากที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ ความอ่อนแอต่างหากที่ทำให้เราเข้าใจความเจ็บปวดของผู้อื่น ความอ่อนแอต่างหากที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นได้ในที่สุด เพราะเมื่อเรายอมรับความอ่อนแอของตัวเอง เมื่อเราอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกเสียใจ ได้ร้องไห้ ได้พักผ่อน เราก็จะสามารถลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง เราจะสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ได้อย่างกล้าหาญมากขึ้น อย่ากลัวที่จะแสดงความอ่อนแอออกมาให้ใครเห็นเลยครับ เพราะมันคือส่วนหนึ่งของคุณ มันคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณ จงโอบรับความอ่อนแอของคุณ จงเรียนรู้จากมัน และจงใช้มันเป็นพลังในการขับเคลื่อนชีวิตของคุณไปข้างหน้า จำไว้เสมอว่า ความอ่อนแอที่แท้จริง คือการไม่กล้ายอมรับว่าตัวเองอ่อนแอ ผมอยากชวนคุณมามองความอ่อนแอในมุมใหม่ มองว่ามันเป็นโอกาส เป็นโอกาสในการเติบโต เป็นโอกาสในการเรียนรู้ และเป็นโอกาสในการเชื่อมต่อกับผู้อื่นอย่างแท้จริง แล้วคุณจะพบว่าความอ่อนแอของคุณมันไม่ได้ทำให้คุณด้อยค่าลงเลย แต่มันทำให้คุณเป็นคนที่พิเศษ และมีคุณค่ามากขึ้นต่างหาก แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าหน้าครับ